ขายไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ใช่ข้ามสะพานให้หน่อยสิคะ
รัฐบาล งานงอกเลยนะ
ทำทำสะพานให้หน่อยสิคะ
ทำสะพานข้ามข้ามฝั่งเหรอครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นจะได้มาซื้อของฝั่งนี้มั่งอุ้ย
อุ้ยอุ้ยใครเป็นไรครับ
เอาไปดูน้องหน่อยสิเรา
ใครแม่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเล่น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 อันนี้ส้มตำส้มตำทานแล้วสุขภาพดี
ตกใจหมด
ใช่ค่ะ
เอ่อ ไม่อ้วน
อย่า
ส้มตำ
อย่าได้สะพานสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะมันมีแต่ตรงนู้น
เรา ต้องคุยรัฐบาลเราเราแปลงงบลงเขตไม่ได้เดี๋ยวโดน
เอาเขาจะใช้สะพานข้ามเลยเหรอ
ใช่ค่ะเวลาเขาสั่งของก็ตะโกนข้ามฝั่งอย่างเงี้ย
เขาบอกเอาไปแสนดิจิตอล
เอาไปใส่ดิจิตอล
ส่งผ่านไปทางน้ำไหมพายเรือ
สะพาน
เดี๋ยวบางบางทีก็มีเด็ก
สะพานอันนี้อันนี้ใช้หลักล้านดิจิตอล
พายเรือมาเอาเนี่ยโฟมตอนนั้นน่ะโฟมโฟมสีขาวๆน่ะเขาก็พายเขาก็พายมาเอา
อ๋อ
ติดเรือไปได้ไหมเรือบังคับ ติดเรือบังคับไม่ได้นะ เราต้องมีวิธีไงคนจะขายของคนจะรวยช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ อยากได้แบบ
หรือพับจรวดไป ไม่ได้เนาะแต่สะพานนี้แบงค์มันเป็นไปได้
แอบแอบยาก
เป็นไงบ้างคะสบายดี
แอบยากเพราะมันถ้าเกิดเป็นมันจะกลายเป็นสะพานปูนมันจะเป็นสะพานไม้ก็
แล้วเขาจะล่องเรือไงถูกไหม
ไม่แล้วเขาเขาสร้างไปแล้วไงเขาแบบ
ได้
เขาแบบมันก็ต้อง
ไม่ตรงนู้นไม่ใช่หรอที่ทำตรงนี้ไม่ได้ทำ
อ๋อใช่
แล้วเป็นเรือโอเค
เดี๋ยวอาจจะมีอยู่ในแผนก็ได้นะเราก็ไม่รู้
อ่า
ใช่
น่าแต่มันสร้างเสร็จแล้วไงน่าจะน่าจะ น่าจะไปแล้วอะ
หรอ
ก็ดูในในโครงการเอาก็แค่ถามเขาว่าว่ามีโครงการนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะอย่างที่บอกเราเราไปแปลแล้วไปเขียนว่าแปลลงเขตเนี้ยไม่ได้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสสแบงค์ครับสวัสดีนะครับผม
ปกติเดินรับหน้าไว้ ใช่ไหล คือเดินตาม ผู้สู้ผู้สู้เอ่อ ลำโพงใหญ่ไม่ได้
นอนแค่นี้เลยลูกทุกคน
สวัสดีที่หลักสี่นี่ สบาย
ทำอะไรครับเนี่ย
ขาดระวังพี่
นะทานลูก ดีนะสวัสดีค่ะ มาหน่อย
เอาจะร่วง
ครับสสแบงค์ครับ มีเรื่องอะไรแจ้งได้นะไม่ต้องเรียนนะครับผม
นี่กายกรรม
หลังคารั่วอยู่เนาะ ดีนะแปลต่อครับ
คุณแบงค์นี่ไงสนับสนุน เอส เอ็ม อี กายกรรมไปไม่แพ้กายกรรมใดในโลกพวกเรา สวัสดีจ้า
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สบายดี สบายดีพี่จ๊ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
แล้วก็เด็กที่อยากจะสนุก
มีเรื่องอะไรแจ้งได้นะเราจะโทรเรียนนะ
อยากจะซ้อมเต้นนะคะเด็กๆผู้หญิง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้สามารถมาที่บ้านประเทียนได้นะคะ
มันต้องไม่รู้จัก
เราก็จะซ้อมเต้นนะคะเปิดโครงการนะคะไม่ต้องเต้นเป็นนะคะขอให้เรามีความกล้าก็มา
รู้จักกันสิ ให้คะแนนแล้วต้องรู้จักกัน เสียงดังจังเลย
พี่น่ะรู้มาแล้วว่ามีคนแจ้งมา
ได้เลยนะคะ รางวัลรอเยอะแยะนะคะสำหรับเด็กๆ
ได้ครับผม
แล้วเป็นไง
เรานะคะ
โอ้
ค่ะ
ทำงานในสภาเหนื่อย
อีกเรื่องนะคะ
เหนื่อยอยู่
ในวันเสาร์นี้นะคะจะมี
ทำงานต่อไป
สู้นะ
สินค้าราคาถูก
ต้อง
ร้านธงฟ้านะคะ
พี่ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดใจถ้าพี่ไม่ถอดใจเขาก็สู้
ก็มาจำหน่ายให้พี่น้องเราเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ได้เคยถอดใจ
ที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ
แน่แน่นอนใช่ไหม
ไม่เคยถอดใจ
ขอบ
มีแต่ลุกขึ้นลุกขึ้นสู้มากยิ่งขึ้น
เดือนนี้ถามว่า
ได้แต่แค่ภาวนาว่า
เราอ่าเราจะมีสองครั้งนะคะ
ให้มันก้าวไปอีกให้มันก้าว
อ่า ร้านธงฟ้าที่จะเข้ามานี้ก็คือจะเป็นของท่านอาจกนะคะของคุณต
เอาใจ
ขอบคุณมากครับ
การนะคะ
อันนี้ล้างขวด
ยังบอก
แต่สินค้าก็คืออันเดียวกัน
นี่เหรอครับรีไซเคิล ใช่ไหม
มาจากกระทรวงพาณิชย์อันเดียวกันราคาเท่ากันนะคะ
ไม่หรอกเดี๋ยว ขยะเขาก็มาเก็บขยะอยู่แล้ว
อ๋อแยกขยะดีมากแยกขยะนี่
พี่น้องเราก็จะได้
ตัวอย่าง
รีไซเคิลเป็นตัวอย่างนะขอชอขยะหน่อยแยกขยะเป็นตัวอย่างนะครับ
นะคะ อ่ะ ใช้สินค้าราคาถูกนะคะก็จะได้ประหยัด
ถ้าเป็น พลาสติก
ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราด้วยนะคะ
เอาไปแยกเนาะ ดีช่วยอาจารย์ชัชชาติเขา
ก็แจ้งให้พี่น้องทราบนะคะ
ก็จะเก็บนั่นไปอันไหนที่อยู่ในถังก็ให้เก็บอันนี้ก็เดี๋ยวเขาก็เอาไป
ใช่อยู่ในถังก็อยู่ในถังขยะเปียกก็ขยะเปียกขยะรีไซเคิลได้ก็รีไซเคิลนี่แบบเมืองนอกเลย หัวก้าวหน้า
ค่ะส่วนอีกหนึ่งครั้ง
ครับขอบคุณครับ
จ้า
นะคะ
ขอบคุณนะครับเจอกันบ่อย
จ้า จ้าจ้า
ประชาสัมพันธ์นะคะในวันที่สี่ที่จะถึงนี้นะคะทางคณะกรรมการชุมชนนะคะอาจจะเปิดโครงการนะคะ
ไอ้ที่เราลงตัวสเก็ตนี่ไปไหนแล้วอ่ะ เดิน
โครงการนะคะกีฬาฟุตซอลนะคะเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ตั้งใจอย่างเด็กสุดนะคะโดยนะคะเราจะจัดโครงการที่สนามกีฬาเคหะบางบัว
น่ารัก
นะคะ เนื่องด้วยนะคะชุมชนเรานั้นมีสนามนะคะ
สงสัยหล่อขึ้นจำไม่ค่อยได้อยู่ใน
เราก็ได้ไปส่ง
ๆเริ่มเย็นแล้วไง
สนามที่เคหะบางบัวนะคะ
อ่า ว่ามันเย็น
ตรงนั้นนะคะ
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
เป็นพื้นที่สำหรับเด็กๆนะคะ
สบายดีสสพี่
ครับ
เด็กและเยาวชนนะคะ
แต่จำจำเอาทำไมไม่ได้ใส่เสื้อแล้วจำไม่ได้เลย
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะไปร่วม
โอ้ต้องใส่เสื้อมาทุกครั้งเลยเหรอ
ดีนะครับครับ
กิจกรรมกันนะคะ
เราอะไรอยู่ครับ
หลังจากจบโครงการ
อ๋อที่ส่งของขายใช่ไหมครับเนี่ย
นะคะก็จะมีใบ
อ๋อ
ประกาศ
ประกอบแล้ว
ใบประกาศนียบัตรนะคะจากโค้ช นะคะว่าเรานั้นได้เข้าร่วมโครงการเราผ่านกระบวนการอ่ะฝึกกีฬาฟุตซอลแล้วนะคะโค้ชก็จะมีโค้ชเอสนะคะ
อากาศดีครับตอนนี้อากาศดีมาก
โค้ชเอสที่ สโมสรราชสิบเอ็ดนะคะมีโค้ชเจนะคะมาสอน
เดินออกกำลังกาย
นะคะฉะนั้น เด็กๆนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะลูกนะ
ระยะคือตอนนี้เราเพิ่งได้ครึ่งทาง
ไปครึ่งทางของแผนเราขอขอรีบหน่อย
คะ ผู้หญิงผู้ชายด้วยนะคะ
แล้วเราใช้เวลาเป็นชั่วโมง
มาบอกป้าเทียนได้เลยนะคะว่า
พอดีเขาอ่านี่ไง
มันดึกเกินไปมันจะไม่มันจะไม่เจอใคร
ต้องการ เข้าร่วมกิจกรรมนะคะกีฬาฟุตบอลนะคะ
เปล่า อ่าเขา เห็นแล้วเขาอยากคุยด้วย
ก็วันเสาร์นะคะวันเสาร์นี้นะคะ
ก็คุยด้วยนานนิดหน่อย
สวัสดีนะครับ
ท่านผอ. เขตหลักสี่ก็
สวัสดีครับสสครับสวัสดีครับ
จะให้เกียรติมาเปิดโครงการกับชุมชนของเรานะคะ
จำได้เนาะ จำได้นะ จำกันได้นะครับขอบคุณครับ
สสแบงค์ครับมีอะไรแจ้งเรื่องร้องเรียนได้นะ
พอดีไม่ได้ใส่เสื้อก้าวไกลมาก็ขอให้จำได้หน่อย
ค่ะสินค้าราคาถูกก็เหมือนเดิมนะคะพี่น้องนะคะราคาเดิมเหมือนเดิมเวลาเดิมนะคะพี่น้องก็ไปจับอ่าไปจัดซื้อนะคะไปจัดซื้อหาตาม
ข้างหน้าคือ ผมมั่นใจไม่ได้ใส่เสื้อมาคิดว่าจำหน้าได้อ้าวจำไม่ได้เหรอนี้
ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็สินค้า ราคาถูกร้านไฟฟ้านะคะค่ะ
เอ่ออีก
งานก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบประมาณเพียงเท่า
มันจบตรงนี้ไง
ระวัง
นี้นะคะ
ระวังนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องเพลิน
สวัสดีครับสสแบงค์ครับสวัสดีนะครับสบายดีนะ
สวัสดีครับ
ใจหมดเลยลูก
เบา เบากลัวแล้วจ้ะกลัวแล้ว
ไว้ไว้ไว้
สวัสดีครับ
ไปต่อไป วันนี้มาตรงข้ามด้วยนะ ครับสวัสดีครับสสแบงค์ครับผมสวัสดีครับสบายดีนะครับผม
สวัสดีครับพี่สบายดี
ครับสปดครับ
สวัสดีครับ
อากาศเย็นสบาย
ค้าขายโอเคอยู่นะดีขึ้นเนาะ
ครับ
ครับ
นี่ทำไมไม่ค่อยได้ยิน
ก็มันเบา
มีอะไรแลกไลน์นะครับ
ใช่ไม่ต้อง
แลกไลน์บัวครับได้ครับ ไม่คุ้นเลยขอเบอร์ทุกคนเลยเนี่ย ปกติมีแต่คนขอเบอร์อันนี้เราขอเบอร์ทุกคนเลย
สวัสดีนะครับสสแบงค์ครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เรามารับเรื่องร้องเรียนเนาะเผื่อมีอะไรนะครับเยี่ยมเยียนทุกท่านนะครับผม
มีเรื่องล้อเลียนที่มีเบอร์หรือยังมีโทรศัพท์เบอร์โทรหรือยังขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหม
เราเรียนฮ่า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 
add ไลน์ได้นะเผื่อมีอะไรเผื่อเผื่อเล่นไลน์เนาะ
add ไลน์ได้นะ ได้นะครับขอไลน์น้องนะขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ อากาศเย็นสบายเลยนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ใกล้หน้าหนาวแล้ว
โอ้
เบาๆ
ไม่เป็นไรครับ
ทักทายทักทาย ทักทายได้แต่อย่ากลับ มีเบอร์โทรมี add ไลน์ได้พี่นะครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
นั่งในสภาเยอะไปหน่อย
อ้าวทำไมอ่ะแซวว่าอ้วนขึ้นเหรอ
สวัสดีครับสวัสดี
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
ผอมลง แซวถูกแซวถูก
สบายดีนะ
แซวถูก
สบายดี
สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะจ๊ะ
มีเรื่องมีเรื่องอะไรแจ้งได้นะมีบงมีเบอร์ add เบอร์กับน้องได้นะครับ
ดูสิพุงอย่างนี้
ได้ครับ
ขอลดหน่อย
ส่งงบเอ้ยส่ง
ขอลดน้ำหนักหน่อย ไปที่ไหนมีแต่คนชวนทานข้าวนี่
อ่า
ปฏิเสธไม่เก่ง รับจบไปก่อนนะ
ไปต่อนะ
เดี๋ยวพาสสไปเยี่ยมสพดเลย
ให้เบอร์เขาด้วยนะครับให้เบอร์ด้วยนะครับ
อ๋ออยู่สพดใช่ไหม
ได้คุณครูที่สพด
อ๋ออยู่สพดโอ้
เดี๋ยวไปเยี่ยม
มีคุยกันอยู่เรื่องเงินเดือนของเรื่องของเจ้าหน้าที่ในสพดสพดคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อ่าอ่า
นี่แหละคุยว่าเพิ่มให้คุณครูเขาอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่มีคุยอยู่พยายามพยายามเรียกร้องให้อยู่ครับ
เออให้คุณครูสอนพัฒนาเด็กเล็กอ่ะ
ใช่มีมีคุณครูมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยเพราะสพดเป็นศูนย์เด็กเล็กที่ดูแลเด็กที่อายุน้อยไงใช่คล้ายๆเหมือน pre nursery บางท่านอยู่ในบ้านก็อาจจะไม่ได้
ระวังนะครับมันมี
ไม่ได้ดี
คนถือถือกล้อง
ไม่เอาลูก
นี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยครับ อ้าวสวัสดีครับเอ็นดูไกลจังเลย ครับ
อย่างไรบอส เช้าเขาเอง
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฟ้ายังไม่มืดก็ยังเหลืออีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับนายหัว เดินกี่โล ไม่แน่ใจครับพี่แบงค์เดินเร็ว
เยี่ยมเยียนมา
อยากได้เครื่องเล่นให้เด็กๆออกกำลังกายอ่ะตรงสวนตรงศูนย์เด็กเล็กอะครับ
ใช่ไหมเอ่ย
ส่วนเล็กๆ
ศูนย์เด็กเล็กทำทำงบขอไปอยู่ค่ะ
ที่เคยดูไว้ที่เคยดู ฮะ
อ๋อมีขออยู่นะ
งบ ของของสพด
ใช่ไหมอ่าที่เคย
สปดนะอ่ะ
อาสบดขอ
ได้
ขอไปแล้ว
ไอ้ตรงโค้งบ้านตะทีมมันมีกระจก
เดี๋ยวไงอาจจะติดตามนิดนึง
ไหม รถมันสวนกันที่ไม่เห็นน่ะ
ส่วนอ่าใช่ไอ้ไอ้กระจกส่อง
โอ้สวัสดีคุณลุงด้วยนะครับสสแบงค์ครับ
นั่นน่ะ
ส่องตรงหัวโค้งอะค่ะ
หัวโค้งร้านค้าครับพี่
อ๋อ
หัวโค้งลานค้า
ตรงนั้นน่ะ
ด้านหลังใช่ไหมสวัสดีนะครับ
โอเค สวัสดีครับคุณอา
ตามสบาย
อ้าวสบายดี
มารับเรื่องร้องเรียนมาเยี่ยมเยียนเผื่อมีอะไรนะครับผม
มี มีบางท่านอาจจะ ระวังระวังตกเคแบง ยังอาจจะจำกันไม่ได้เอ่อ ที่บางที่แบงค์เดินเร็วใช่ครับเขตนี้ฟ้ายังสว่าง
ดีครับสสครับสวัสดีนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับพี่
เผื่อมีเรื่องอะไรแจ้งได้นะครับผมเรื่องร้องเรียนอะไรเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับ
มาเยี่ยมเยียน
สบายดีเนาะเออมีไลน์กันหรือยังมีปัญหาอะไรจะได้โทรเรียกกันได้เนาะ มีไลน์หรือเปล่าเล่นโทรศัพท์หรือเปล่านี่
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีหรอกครับและโทรศัพท์มีไหมครับ มีโทรศัพท์เรามีมีแอปไลน์ไหมครับ
ได้ ไม่เขาไม่มีแต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถ
อ้าวอ๋อเขาไม่มีเอามี
add เบอร์ทีมงานผมได้เนาะ
เบอร์โทรเฉยๆได้
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อ
ได้ประธานก็ได้
ได้จ้ะ
อ่าคุณนวกรมีศรีอ่ะ
ได้ได้
ได้ครับขอบคุณครับประธานเนาะได้ครับ
ค่ะ เพราะว่านี่กำลังย้ายจะย้ายบ้าน
อ่ากำลังจะย้าย
จะ อ๋อกำลังจะย้ายอยู่
จะย้ายไปไหนเอ่ย
แค่ตรงเนี้ย
อ๋อหลังนี้ที่กำลังสร้างอยู่ใช่ไหม
เอาไปแค่ตรงนี้
ที่ว่าเจ็ดเจ็ดห้องตรงนั้น
นะ
อ่าเห็นแล้วสวยๆที่สร้างอยู่
โอเค ไปตรงนี้
ก็ทยอยขนของ
แล้วย้ายประมาณวันไหนเอ่ย
ก็จริงๆอ่ะเขาให้เวลาสิ้นเดือนนี้แต่ทีเนี้
ครับ
อ๋อสิ้นเดือนนี้
ยเราอ่ะยัง
สวัสดีครับสบายดีเนาะ
เตรียมงานด้วยแล้ว
สบายดีสบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ระวังนะครับ
ก็เป็นเดือนหน้าแทนเนาะแล้วย้ายประมาณ
แต่ย้ายย้ายไปแต่ยังอยู่เขตเก้ากันอยู่นะ
อยู่นี่แหละ
ถ้าไม่งั้นถ้าถ้าย้ายไปไม่อยู่มีคนอยากย้ายเข้า
อยู่เลยคะอยู่
<laughs> อยู่นะครับโอเคครับสวัสดีครับไปก่อนนะ
อยู่เนาะ ไว้เจอกันเดี๋ยวรอบหน้าขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวจะมาเยี่ยม
โอเคค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ปิดแคมราหน่อย
สสแบงค์ครับสวัสดีครับ
ครับ
ประธานครับ
สวัสดีครับ
ได้นะว่า
คือ
ได้ตรง add ไลน์ได้เราเจอกันแล้วก่อนหน้านี้
อันนี้ผมอยู่เขตเก้าพี่แบงค์ศุภณัฐมีชัยนันท์นะครับ
แต่ถ้ามีเรื่องร้องเรียนอะไร add ไลน์ไปไหมหรือว่าเอาเบอร์ไปได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องเผื่อมีอะไรหรือว่าติดต่อทางประธานกรรมการโดยตรงก็ได้เขาก็จะมีเบอร์ผมอยู่แล้ว
เอ่อ กิ่ง
นะครับน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
สามารถติดต่อได้
ขอบคุณทุกท่าน ฟ้าจะมืดแล้ว
เออตรงนี้สว่างหน่อย
ก็มีเขียนมาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อสส ที่เป็นข่าวอยู่สองท่านนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เอ่อคุกคามทางเพศนะครับ ผมก็ จะบอกงี้ว่าเป็นเรื่องของบุคคลแต่ละบุคคลนะครับ จะบอกว่าสสไม่มีสสไหนใหญ่กว่าพรรค และไม่มีพรรคไหนใหญ่กว่าประชาชนนะครับ
พิธาไปอเมริกา
ถ้าสสแต่ละท่านบางท่าน
นายกพิธาไปอเมริกาครับผม สวัสดี
ทำอะไรผิดก็ขออภัยแทนเขาด้วยนะครับแต่ว่าจะมาโทษทั้งพรรคนี่ก็ไม่ถูกเนาะ
อ๋อแล้วอ๋อจะมีโกเล็กแทนเนาะไม่มีโกใหญ่
ถ้าเทียบยังไงดีล่ะ เทียบก็ เทียบไงให้เข้าใจอ้าวพี่ดูดูบอลหรือเปล่าเคยดูบอลกันหรือเปล่าพี่ถ้าพี่เชียร์ทีมทีมแต่ละทีมนะเอาไม่ว่าจะเชียร์แมนยูหรือแมนซิตี้ก็มีข่าวนักเตะแต่ละท่านเนี่ย มีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง rape ทั้งคู่นะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ไม่มีแฟนบอลหรือว่าไม่มีสื่อไหน จะมาบอกว่าเป็นทีม ทั้งทีมเนี่ยบ้ากามไม่เกี่ยวนะครับก็ต้องพูดตรงๆนะครับ นักเตะผิดก็ต้องโทษนักเตะทำดำเนินตามกฎหมายนักเตะนะครับ
ได้เลย
ไม่มีใครผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับที่จะบอกว่าทีมแมนยูเป็นทีมบ้ากาม หรือแมนซิตี้ก็มี
สองแสน
เพราะฉะนั้น ก็ใช้วิจารณญาณนะครับคนเรามีมีสติมี สัมปชัญญะสัมปชัญญะกันแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
มันมีสองแสนไม่มันมีมันมีงบล่าสุดงบ
ถูกต้องครับมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็ต้องแยกกันนะครับ
ไปลงอะไร
จะมาพูดเหมารวมว่าสสทั้งร้อยกว่าท่านที่ก้าวไกลได้
เพราะสุด
รับเลือกประชาชนไว้วางใจมาเนี่ย
ถ้าเกิดคน
จะเป็นอย่างนั้นทุกคนก็ไม่ใช่เนาะ
ก็ลงอันนี้แหละ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วไปลง
ก็พี่แบงก์ก็ เครียดเรื่องนี้มา หลายวันเหมือนกันก็กังวลเกี่ยวกับภาคลักษณ์ของ ทั้งพรรคนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเกี่ยวกับภาครัฐของทั้งพรรคนะครับทางพรรคก็ดำเนินการ ตามนโยบายพรรคตามจริยธรรมพรรคเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ฟัง ข่าวเช้านี้ นะครับส่วนตัวผมก็ได้ฟังด้วยนะครับอ่ะดู น้องๆครับฟิตครับฟิตกันทุกท่านครับฟิตกันทุกท่านเลย
ไม่แต่มันหมายตรงกันว่าเรื่องงบเรื่องอะไรที่มัน จริงๆมันเป็นตะข่ายไง
อ่าออกกำลังกายกันนะครับไม่ไม่กี่